สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Ranger Next Gen นะคะ เป็นรุ่น XLT สีน้ำเงินคันนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เป็นแนวทางการแต่งแล้วก็จะมีออปชันอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างก็เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนี้เลย ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง Channel ออย Ford ปทุมให้กับออยด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLT นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าเลย แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ทีละจุดเลยเริ่มจากด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะมาพร้อมกับหน้ากระจังดีไซน์ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสไตล์อเมริกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Ford ตรงกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่เลย พร้อมกระจังที่มีเป็นตะแกรงด้านหน้าแบบนี้นะคะ ช่วยระบายความร้อนให้กับตัวรถได้ดีเลย แล้วก็ไฟหน้านะคะ เราเป็นไฟหน้า LED นะคะ ตัวนี้ด้านในก็จะเป็นโครมสีดำนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตและก็ลงตัวมากๆเลย แล้วก็ยังมีเป็นไฟตัว C นะคะ เป็นไฟวิ่งกลางวันตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วย รวมถึงไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วยนะคะ เราก็มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเห็นด้านหน้านะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ตัวนี้สามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเติมได้เลย แต่ว่าในแพ็กเกจนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกับออยได้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างเรามาพร้อมกับตัวคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ ติดมาให้จากโรงงานแบบนี้เลย มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็มีความคงทนนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างรับกับตัวรถนะคะ ต้องบอกเลยว่าดูเพรียวขึ้นเยอะเลย ส่วนช่วงล่างนะคะ คันนี้เราได้มีการยกให้นะคะ ด้านหน้าอยู่ที่ 2 นิ้วพร้อมกับเปลี่ยนล้อให้นะคะ คันนี้เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะคะ เป็นยาง MT นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 นะคะ อันนี้เราแต่งให้เป็นแนวทางนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบดีไซน์การแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์เด่นๆเลยนะคะสำหรับรุ่น Next Gen ก็คือตัวช่องลมด้านข้างหรือว่าแก้มข้างนะคะ เราก็ได้มีการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้ใหม่เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีคำว่าเทอร์โบนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวสีดำด้านแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างเราเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ ตัวกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ด้วยนะคะ ในรุ่นของ XLT เนาะ แล้วก็มือจับต่างๆที่มาจากโรงงาน ตัวนี้นะคะจะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถเลย สีน้ำเงินก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงาม ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในได้มีออปชันอะไรแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ด้านในตรงมือเปิดนะคะ จะเป็นจุดแรกเลยที่ Ford ได้มีการอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนแปลงให้นะคะ ตัวนี้นะคะมือเปิดนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าสอดมือเข้าไปนะคะ แล้วก็บีบเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูรถได้แล้วนะคะ ดูมีความแข็งแรงแล้วก็ดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะเปิดปิดออโต้ทั้ง 4 บานเลย รวมถึงพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ตัว XLT นะคะ ยังเป็นปุ่ม Push Start ให้แล้วด้วย ใบปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้ ไฟหน้าก็เป็นออโต้ให้แล้วนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ ต้องบอกว่า ออกแบบดีไซน์ลายออกมาใหม่เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ เราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ของ Ford เรามีมาให้อยู่แล้ว อันนี้เราก็คงทนเอาไว้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็มีในส่วนของตัว Cruise Control มาให้นะคะ สามารถล็อกความเร็วได้นะคะ เช่นเดียวกับ XLT รุ่นเดิมเลย แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดเนาะ สวยงาม แล้วก็มีในส่วนของตัวสายชาร์จ wireless นะคะ ตัวนี้เป็นแบบไร้สายแล้วพร้อมช่องต่อ USB Type C และ Type A นะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอที่เชื่อมต่อนะคะ เป็นตัว Sync 4A แล้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว Ford Plus Connect นะคะ ตัวนี้สามารถสตาร์ทรถผ่านแอปก็ได้ หรือว่าจะจองคิวนะคะ ผ่านศูนย์บริการ service หรือว่ายังสามารถนะคะทักคุยกับ Product Specialist ของ Ford ก็ได้กรณีที่รถมีปัญหา หรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลย และยังสามารถปรับแอร์ผ่านที่ตัวหน้าจอนี้ได้แล้วด้วยนะคะ ใหญ่และดูหรูหรามากๆเลย ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เรายังมีเป็นแอร์ตอนหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับที่ด้านหลังได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแอร์ไม่เย็นนะคะ นั่งแล้วทั่วถึงรอบคันแน่นอนค่ะแล้วก็สำหรับห้องโดยสารในตอนหลังนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ดูกว้างขวางนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ดูโปร่งนะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยเบาะพนักพิงด้านหลังนะคะ ก็ไม่ตรงจนเกินไปนะคะ มีองศาที่รับและพอดีกับสรีระของการนั่งของเรานั่นเอง ค่ะ เราไปต่อกันที่ด้านท้ายของตัวนี้บ้างนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ด้านท้ายก็ได้ไฟท้ายมาใหม่แล้ว ทรงใหม่เป็นทรง Next Gen สวยงามมากๆเลย และตัวฝาท้ายนะคะ ก็มีคำว่า XLT มาให้แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะมีกล้องถอยมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ซ่อนอยู่ที่โลโก้แบบนี้เหมือนกับตัว Wildtrak เลย แล้วตัวกระบะด้านหลังนะคะ ฝาปิดท้ายตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์แบบนี้มาให้แล้วด้วยนะคะ เป็นสไตล์อเมริกันที่ลูกค้านิยมและชอบมากๆเลย และยังมีไฟเบรกที่ตัวฝาปิดท้ายแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านฝาท้ายกระบะนะคะ มีคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ แบบฝังไปที่ตัวฝาปิดท้ายแล้วด้วยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ จะเป็นกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดแบบนี้เลย อันนี้จะมาเพิ่มในส่วนของตัวออปชันนะคะ ที่ออยแจ้งเนาะจะเป็นแพ็กเกจเพิ่มเติมไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัว กระบะนะคะ ตัวนี้ ยังมีตัวเหยียบด้านข้างนะคะ สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายเนาะ เมื่อก่อนก็เวลาขึ้นลงก็จะลำบากนิดนึง อันนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวกระบะท้ายเรานะคะ ด้านหลังเนาะ ก็จะมีเป็นตัวไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ให้ด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการเอาไปใช้งานนะคะ แล้วก็ รถคันนี้สามารถเป็นได้ทั้งรถครอบครัวออฟโรดแล้วก็เป็นที่ทำงานให้กับคุณลูกค้าได้ ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ครบเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะบอดี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะมีความกว้างมากขึ้นจากตัวรถเดิมนะคะ เพราะว่าเราได้มีการขยายฐานล้อ แล้วก็เปลี่ยนจุดยึดแซสซีนะคะ ออกมาอยู่นอก เปลี่ยนจุดยึดโช้คนะคะ มาอยู่นอกตัวแซสซีรถนะคะทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การควบคุมรถนะคะ หรือว่า ช่วงล่างเราจะดู soft มากยิ่งขึ้น smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ ขับสนุกมากขึ้นนั่นเอง บันไดข้างเราเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ เป็นบันไดข้างสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ตัวลายด้านบนตัวบันไดข้างแบบนี้นะคะทำให้เหยียบขึ้นลงนะคะ ไม่ลื่นเนาะ และก็ใหญ่รับกับ น้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะด้วย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะออยก็พามาชมรายละเอียดคร่าวๆไปก่อนละกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ มีรายละเอียดเพิ่มเติม อยากสอบถาม สามารถโทรเข้ามาคุยกับออยได้เลยที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่ออยมีไว้ให้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแชร์ความรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ออยได้ตรงคลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ออยลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ